สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนเรื่องทักษะการใช้เครื่องมือทางภูมิศาสตร์ที่สำคัญ วิชาสังคมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายค่ะ เครื่องมือทางภูมิศาสตร์ ใช้ประกอบการเก็บข้อมูลเพื่อการบรรยายเชิงปริมาณและคุณภาพของสภาพภูมิอากาศโลก เช่น GPS หรือระบบกำหนดตำแหน่งบนพื้นผิวโลก เข็มทิศ เครื่องมือบางชนิดใช้ประกอบการเรียนและการสอนในห้องเรียนหรือในห้องปฏิบัติการค่ะ แผนที่คือการแสดงลักษณะพื้นผิวโลกลงบนแผ่นราบ โดยการย่อส่วนและการใช้สัญลักษณ์ ไม่ว่าเครื่องหมายหรือสี แทนสิ่งต่างๆ บนพื้นผิวโลก แผนที่จึงต่างจากลูกโลกและแผนผังค่ะ ความสำคัญแผนที่ 1 ทำให้ทราบลักษณะทางธรรมชาติของพื้นผิวโลก รวมทั้งกิจกรรมทางเศรษฐกิจบนพื้นผิวโลก 2 ทำให้ทราบข้อมูลสถิติต่างๆ เพื่อการเปรียบเทียบ การพัฒนาการวางแผนในด้านต่างๆ รวมทั้งด้านยุทธศาสตร์ค่ะ เครื่องหมายแผนที่คือเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์ที่ใช้แทนสิ่งต่างๆ บนพื้นพิภพที่เกิดขึ้นเองและตามธรรมชาติ นอกจากเครื่องหมายแล้ว เรายังใช้สีเป็นการแสดงลักษณะภูมิประเทศอีกด้วยค่ะ สีในแผนที่ สีดำหมายถึงสิ่งสำคัญทางวัฒนธรรมที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่น อาคารวัด สีน้ำตาลหมายถึงลักษณะภูมิประเทศที่มีความสูง สีน้ำเงินหมายถึงน้ำ เช่น ทะเล แม่น้ำ หนองบึง สีแดงหมายถึงถนนสายหลัก พื้นที่ย่านชุมชนหนาแน่น และลักษณะภูมิประเทศสำคัญ สีเขียว พืชพันธุ์ไม้ต่างๆ เช่น ป่า เป็นต้นค่ะ ประโยชน์ของแผนที่ 1 ด้านสมุทรศาสตร์และการประมง เพื่อให้ทราบสภาพแวดล้อมชายฝั่งทะเล 2 ด้านทรัพยากรน้ำ รู้ข้อมูลเกี่ยวกับแม่น้ำและการไหล อ่างเก็บน้ำ ระบบการชลประทาน 3 ด้านป่าไม้ เพื่อให้ทราบคุณลักษณะของป่าไม้และการเปลี่ยนแปลงพื้นที่ป่า 4 ด้านการใช้ที่ดิน เพื่อให้ทราบปัจจัยการใช้ประโยชน์ที่ดินด้านต่างๆ ค่ะ 5 ด้านการเกษตร การเกษตรมีผลต่อการพัฒนาประเทศ เพื่อรู้ว่าบริเวณใดควรพัฒนา 6 ด้านสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะการจัดการทรัพยากรบริเวณต่างๆ 7 การศึกษาโบราณคดี เพื่อค้นหาแหล่งชุมชนโบราณและความรู้อื่นๆ 8 ด้านอุตุนิยมวิทยา เพื่อประโยชน์ในการเพาะปลูกค่ะ ชนิดของแผนที่ แบ่งตามขนาดของมาตราส่วน 1 แผนที่มาตราส่วนเล็ก 2 แผนที่มาตราส่วนกลาง และ 3 แผนที่มาตราส่วนใหญ่ค่ะ ชนิดของแผนที่แบ่งตามประเภทการใช้ดังนี้ค่ะ แผนที่กายภาพ หรือแผนที่ลักษณะภูมิประเทศเป็นแผนที่แสดงรายละเอียดของสิ่งที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ แผนที่รัฐกิจ หรือแผนที่ทั่วไปเป็นแผนที่แสดงขอบเขตการปกครองของจังหวัดรัฐประเทศ แผนที่ประวัติศาสตร์เป็นแผนที่แสดงอาณาเขตของอาณาจักรหรือจักรวรรดิต่างๆ ในสมัยโบราณ ชนิดของแผนที่แบ่งตามประเภทการใช้ดังนี้ค่ะ แผนที่โครงร่าง เป็นแผนที่แสดงโครงร่างของทวีปประเทศ โดยไม่มีรายละเอียดใด ๆ เพื่อใช้ในการศึกษา แผนที่เดินเรือ เป็นแผนที่แสดงเส้นทางการเดินเรือในท้องทะเล มหาสมุทร รวมทั้งใช้สัญลักษณ์สีเพื่อแสดงความตื้นลึกของพื้นน้ำ แผนที่เศรษฐกิจ เป็นแผนที่แสดงเขตกิจกรรมทางเศรษฐกิจต่างๆ รวมทั้งแสดงแหล่งทรัพยากรสำคัญค่ะ องค์ประกอบของแผนที่ 1 ชื่อแผนที่เป็นสิ่งที่มีความจำเป็นสำหรับให้ผู้ใช้ได้ทราบว่าเป็นแผนที่เรื่องอะไร 2 ขอบระวาง แผนที่ทุกชนิดจะมีขอบระวาง ซึ่งเป็นขอบเขตของพื้นที่ในภูมิประเทศที่แสดงบนแผนที่ 3 ทิศทางมีความสำคัญต่อการค้นหาตำแหน่งที่ตั้งของสิ่งต่างๆ 4 สัญลักษณ์เป็นเครื่องหมายที่ใช้แทนสิ่งต่างๆ ในภูมิประเทศจริง 5 มาตราส่วนเป็นอัตราส่วนระหว่างระยะทางที่ย่อส่วนมาลงในแผนที่กับระยะทางจริง 6 เส้นโค้งแผนที่เป็นระบบของเส้นขนานและเส้นเมริเดียน สร้างขึ้นเพื่อกำหนดตำแหน่งพิกัดภูมิศาสตร์ให้เป็นมาตรฐานไว้ใช้อ้างอิงร่วมกัน ซึ่งประกอบด้วย 1. เส้นขนานเป็นเส้นสมมติที่ลากจากทิศตะวันออก สร้างขึ้นจากการวัดมุมเริ่มจากเส้นศูนย์สูตร ซึ่งมีค่ามุม 0 องศา ไปยังขั้วโลกสองด้านด้านละไม่เกิน 90 องศา เส้นเมริเดียนเป็นเส้นสมมติที่ลากจากขั้วโลกเหนือไปยังขั้วโลกใต้ มีค่ามุม 0 องศา ลากผ่านกรีนิช กรุงลอนดอนค่ะ 7 พิกัดภูมิศาสตร์ เป็นระบบที่บ่งบอกตำแหน่งที่ตั้งอยู่จุดตำแหน่งต่างๆ บนพื้นผิวโลกแบ่งเป็น 1 ละติจูดโดยนับ 0 องศา จากเส้นศูนย์สูตรไปทางเหนือหรือใต้จนถึง 90 องศาที่ขั้วโลกทั้งสอง 2 ลองจิจูดโดยนับ 0 องศา จากเส้นเมริเดียนไปทางทิศตะวันออกและทิศตะวันตกจนถึง 180 องศาค่ะ ลูกโลก เป็นเครื่องมือทางภูมิศาสตร์อย่างหนึ่งที่ใช้เป็นอุปกรณ์ในการศึกษาค้นคว้า หรือใช้ประโยชน์ในด้านอื่น ๆ ลูกโลกจำลองเป็นการย่อส่วนของโลกมีลักษณะทรงกลมบนผิวของลูกโลก องค์ประกอบของลูกโลก จะประกอบไปด้วยเส้นเมริเดียนและเส้นขนานค่ะ เข็มทิศ เป็นเครื่องมือสำหรับใช้ในการหาทิศทางมีหน่วยเป็นองศา เปรียบเทียบกับจุดเริ่มต้น อาศัยแรงดึงดูดระหว่างสนามแม่เหล็กขั้วโลกกับเข็มแม่เหล็ก ซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญที่สุด เข็มแม่เหล็กจะแกว่งไกวอิสระในแนวนอน เพื่อให้แนวเข็มชี้อยู่ในแนวเหนือใต้ไปยังขั้วแม่เหล็กโลกตลอดเวลา การใช้เข็มทิศจะต้องมีแผนที่ประกอบและต้องหาทิศเหนือก่อนค่ะ รูปถ่ายทางอากาศและภาพถ่ายจากดาวเทียม เป็นรูปหรือข้อมูลตัวเลขที่ได้จากการเก็บข้อมูลภาคพื้นดิน จากกล้องที่ติดอยู่กับพาหนะ เช่น เครื่องบิน หรือดาวเทียม ทำให้เห็นภาพรวมของการใช้พื้นที่และการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ตามที่ปรากฏบนพื้นผิวโลก เช่น การเกิดอุทกภัยเป็นต้นค่ะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับเรื่องทักษะการใช้เครื่องมือทางภูมิศาสตร์ที่สำคัญ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้เรียนทุกคนนะคะ